อ่าโอเคเริ่ม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิวก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ปีนี้นะคะก็จะเป็นงานพิเศษ เพราะว่าเราก็จะมีงานเสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวด้วย แล้วก็คอนเซปต์ของปีนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์เที่ยวทั่วไทยร่วมใจช่วยชาติค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะมิวได้รับเกียรติอยู่กับคุณวิโรจน์สิตประเสริฐนันท์นะคะ นายกประเทศไทย เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ท่านวิโรจน์กันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะสำหรับงานประชุมครั้งนี้
สวัสดีครับ อ๋อวันนี้ก็คึกคักดีครับ เพราะว่ามีงานรวมอยู่ในงานเดียวกันนะสองสามงาน แห่งประเทศไทยได้มาจัดประชุม สามัญประจำปีนะสัญจรมาที่ <coughs> ตำนานป่ารีสอร์ทจังหวัดระยองนะครับก็วันนี้ก็จะมีในช่วงนี้ตั้งแต่ สิบหกถึงสิบแปด นะครับ ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมใหญ่สา อุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็ยังมีงานเสริมสร้างศักยภาพให้กับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวนะโดยสสวนะหรือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม นะร่วมกับ <coughs> แล้วก็มีกระทรวงสาธารณสุขนะมาพูดเกี่ยวเรื่องของเกี่ยวกับด้านสาธารณสุขในการดูแลเรื่องของการท่องเที่ยวในอนาคตอันใกล้นะที่เราจะรับนักท่องเที่ยวบางส่วนเริ่มเข้ามา New Normal เข้ามานะฮะ
ค่ะ อืม New normal
ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของโครงการ เที่ยวทั่วไทยร่วมใจช่วยชาติด้วย
ค่ะ
โดยให้ แหล่งท่องเที่ยวต่างๆมาพบปะพูดจาธุรกิจนะที่นี่ด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ก็หลายงานรวมกันนะ
ค่ะ แล้วเนี่ยในส่วนของแนวแนวความคิดการพัฒนาบุคลากรมัคคุเทศก์นะคะ ในการเพิ่มศักยภาพด้านเทคโนโลยีเนี่ยเพื่อส่งเสริมการตลาดท่องเที่ยวรูปแบบใหม่นี้ ทางทางทางท่านนายท่านทางทางท่านนายกมีไอเดียยังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้เราก็มีโครงการที่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะ <coughs> จัดโครงการ Amazing Thailand Guide Sharing
อ่า
โดยการให้มัคคุเทศก์เนี่ยจัดทำคลิปวิดีโอ ตัวเองเคยมีประสบการณ์ต่างๆนะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็
อ่า
หรืออะไรเทคนิคหรือวิธีการทำทัวร์ที่จะดูแลนักท่องเที่ยวให้มีความประทับใจ อันนี้ก็มีการอบรมไปแล้วหลายรุ่นแล้วก็เกิดกระแสในการตื่นตัวด้านเทคโนโลยีมากขึ้นจากมัคคุเทศก์ส่วนใหญ่มองว่าเป็นเรื่องไกลตัวอันเนื่องจากเอ้ยมันยากอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
กลายเป็นเรื่องง่ายซึ่งปัจจุบันเนี้ยเป็น ว่าเป็นได้เยอะเลย
ค่ะ
นะด้วยงบประมาณเพียงไม่มากนะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ จัดขึ้นมานะแต่ว่าเป็นงบประมาณที่
ค่ะ
มีการต่อยอดอย่างไม่สิ้นสุดเรียกว่ามหาศาลเลย
อ่า ค่ะ
เพราะว่ามัคคุเทศก์เหล่านี้ก็จะเป็น นอกจากทูตวัฒนธรรมก็ยังเป็นผู้ที่นำเสนอ นะเป็นพรีเซนเตอร์ได้ดี
ค่ะ
นะที่ต่อไปอนาคตเนี่ยเขาก็จะเกิดกระแสในการที่จะไปทำคลิปต่างๆ ต่อไปนี้ไม่จำเป็นว่าต้องมีโครงการต้องมีประกวดไม่ประกวดแต่เขา
มีความรู้แล้ว
ได้ไอเดียความรู้แล้วเขาก็จะไปทำสิ่งต่างๆเขาขึ้นมา
อ่า
อันเนี้ยจะเป็นตัวที่ช่วยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
นะเรียกว่าลงทุนครั้งเดียวคุ้มค่าไปตลอด ไปกับการท่องเที่ยวไม่ไม่ละแต่ผมกลับมองว่าบริษัททัวร์น่าเป็นห่วงกว่า
ค่ะ
เพราะว่าต่อไปคนอาจจะไม่จองอะไรต่ออะไรผ่านบริษัททัวร์ละก็ผ่านทางบ้าน เว็บไซต์บ้างออนไลน์ต่างๆใช่ไหมแน่นอนก็จะมาจ้าง
ค่ะ
หรือเรียกหามัคคุเทศก์ไปด้วยเป็นการไปร่วมมือส่วนตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวันนี้ผมก็กำลังคิดว่าเราจะต้องนำเสนอภาครัฐด้วยในการที่อาจจะต้องรีบดำเนินการปฏิรูปด้านกฎหมายหรือแก้ไขกฎหมายเรื่องท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับมัคคุเทศก์กับบริษัททัวร์
อืม ค่ะ
ที่อาจจะต้องแยกออก ปัจจุบันเรารวมกันอยู่เนี่ยมันก็จะเกิดการเราจะทำทัวร์เองไม่ได้
ค่ะ
เนี่ยเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วหลังโควิด New Normal ต่างๆเนี่ยต่อไปลักษณะของการท่องเที่ยวต่างๆก็จะเป็นในรูปของ กรุ๊ปเล็กลงแล้วก็มาเที่ยวแบบส่วนตัวมากขึ้นก็ย่อมต้องการที่ใช้มัคคุเทศก์ส่วนตัวหรือดูแลเป็นพิเศษ
อืม
มากกว่าที่จะ ผ่านบริษัททัวร์ทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่แก้ไขตรงนี้ก็กลายเป็นว่ามัคคุเทศก์ต้องผูกติดกับบริษัททัวร์แต่ต้องมี top order อะไรเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นการเป็นอุปสรรคนะผมว่าไม่ใช่เป็นอุปสรรคต่ออาชีพของผู้ประกอบการท่องเที่ยวเท่านั้นแต่ยังเป็นอุปสรรคต่อการส่งเสริมการเที่ยวประเทศไทยด้วย
ค่ะ แล้วในตอน ปัจจุบันเนี่ยนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะท่านมีมุมมองยังไงเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแบบใหม่บ้างคะ
ก็ผมคิดว่าเราไม่ใช่ประเทศไทยนะครับทั่วโลกเลยนะเราต้องตระหนักเรื่องของ โรคระบาดต่างๆนะความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินเมื่อก่อนเรามองในเรื่องอาชญากรรมเรื่องของการปกชิงวิ่งล่าข่มขืนแต่ตอนนี้มันจะเกี่ยวเป็นเรื่องของอุบัติภัยทางโรคระบาด
ค่ะ
ต่างๆด้วยที่เราต้องเอาใจใส่เพราะนั้นต่อไปเนี่ยก็เรื่องต่างๆเนี่ยก็มาดูแลเรื่องเรื่องที่ต้องดูแลว่าจะทำอย่างไรให้ไม่มีสุขอนามัยที่ นำนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักแหล่งท่องเที่ยวหรือการไปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวังในทางด้านซึ่งสถานที่ต่างๆเหล่านี้ก็ต้องดูแลเรื่องของการสุขอนามัยต่างๆไม่ว่าเป็นเรื่องห้องอาหารห้องน้ำแหล่งเที่ยวต่างๆเนี่ยนะก็ต้องช่วยกันดูแลเช่นเดียวกันนักท่องเที่ยวมัคคุเทศก์เองก็ต้องช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันว่าเอออะไรที่
ค่ะ
แต่ต้องมีเนี่ยต้อง มีแมสใช่ไหมอะไรพวกนี้หน้ากากอนามัยหรือว่าเจลล้างมือในในตามสถานการณ์ที่ที่ที่คิดว่าจำเป็นนะอันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะยังไงวันนี้ขอขอบคุณท่านนายกมากเลยนะคะที่ได้เสียสละเวลาแล้วก็ให้มามาให้ไอเดียของเราในวันนี้นะคะและยังไงฝากติดตามครั้งหน้านะคะว่ามิวจะสัมภาษณ์ใครท่านต่อไปนะคะหรือพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ ต่อไป